น้ำเข้าเห็นไหมครับ เนี่ยครับน้ำเข้า ตัวนี้มอเตอร์ตัวนี้พันไปแล้วนะครับน่าจะไปครับเดี๋ยวนี้ ผมพามา คุยกันเรื่องปั๊มแล้วกันนะครับวันนี้ปั๊มน้ำโอ้ปั๊มน้ำรุ่นนี้เก่ามากครับและนานมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจำได้นะครับน่าจะเป็นไปน่าจะร่วมๆ15 ปีนะครับเท่าที่นี่นะ แล้วก็ได้ทำการพันใหม่ไปแล้วนะครับนานมากนะครับร่วมๆ15 ปี คือ ผมถึงบอกครับเวลาซื้อปั๊มยังไงก็ทนครับถ้าซื้อทองแดงแท้เป็นซื้อนี่นะครับ แล้วก็ถ้าไม่โหลดเกินลูกปืนไม่แตกนะครับ ที่ คลิปนี้นะครับ ผมจะเอามาให้ดูนะครับว่า ปั๊มน้ำที่เป็นทองแดงแท้กับอลูมิเนียมนะครับอีกหนึ่งคลิปแล้วกัน ว่าทำไมผมถึง บอกว่าปั๊มน้ำนะครับไม่เหมาะกับใช้ลวดอลูมิเนียม คือปั๊มน้ำนะครับ สิ่งที่เลี่ยงไม่ได้เลยคือความชื้นนะครับ ความชื้นนะครับเลี่ยงไม่ได้แน่นอนปั๊มน้ำยังไงก็เลี่ยงไม่ได้ครับ ก็คือหัวเนี่ยมีน้ำบางทีเราตอนเราติดตั้งติดอะไรก็มีน้ำกระเด็นใส่โดนตัวหรือว่าบางทีซีลรั่วน้ำไหลเข้าก็มีนะครับ คือหรือไม่ก็เกิดบางที เกิดแบบไปอยู่ตากแดดตากฝนอย่างเงี้ยครับ มันนี้น้ำไหลเข้าตามมันเข็บครับเข้าไปในเจอขดลวดอลูมิเนียมก็ขึ้นขี้เกลือ ผมถึงบอกไงครับว่าพูดถึงสาเหตุเลยว่า ลวดอลูมิเนียมอ่ะมันไม่เหมาะจริงๆนะครับมาใช้กับมอเตอร์นะครับ แต่ถามว่ามันราคาถูกจริงแต่คือ จะให้พูดถึงความทนมันก็ทน มันก็ได้พอสมควรครับแต่ถ้าจะให้ถึงยาวถึง5 ปี 10 ปีคงไม่ถึงหรอกครับ ถ้าถึงจริงๆนะครับบริษัทไม่กล้าบริษัทคงกล้ารับประกันให้นะครับว่ามอเตอร์ตัวนี้รับประกัน5 ปีนะครับ ถ้ารับประกัน5 ปีนะครับถ้าบริษัทยืนยันว่ากล้ารับประกัน5 ปีกับลวดมอเตอร์ลวดอลูมิเนียมนะครับ บริษัทกล้ารับประกันจริงๆนะครับบริษัทก็บอกมาเลยว่าขายมาเนี่ยเอามาเคลมที่ผมได้เลยเอามาเคลมที่ผมได้เลย ไม่เห็นผมไม่เห็นมีบริษัทไหนเคลมลวดอลูมิเนียมเลยครับบางทีซื้อไป บางทีผมซื้อจากตัวแทนมาอีกทีนึง พอบอกว่าซื้อมาใช้ได้แป๊บเดียวเสียเอาไปหาตัวแทนตัวแทนบอกรอส่งเคลมรอส่งเคลมหายไป 2-3 เดือนบอกกลับมาไม่อยู่ในกรณีที่รับประกันจบครับมันก็พูดอะไรไม่ได้แล้ว คือบางที ของพวกนี้ครับมันบอกไม่ถูกครับแต่คือเชื่อเหอะ ของดีๆนะครับราคามันก็ดีตามราคาของนะครับราคามันก็ต้องสูงหน่อย โอเคเดี๋ยวมันจะยาวนะครับเรามาเข้าเรื่องกันเลย ที่ผมจะให้ดูว่าทำไมถึงลวดทองแดงใช้กับมอเตอร์มันถึงจะคุ้มนะครับนี่นะครับ ปั๊มตัวเนี้ย พันไปแล้วล่ะครับได้ทำการพันใหม่ไปนานมากแล้วปั๊มเป็นปั๊มรุ่นเก่าใช่ไหมครับเป็นปั๊มรุ่นน้ำรุ่นเก่ามี contact ด้วยครับ มี contact ตัด capa สตาร์ทนะครับ เนี่ยครับรุ่นเก่าๆรุ่นแรกๆแต่พันไปนานแล้ว พันไปประมาณ10 กว่าปีได้แล้ว15 ปีต้องมีนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเคาะดูกัน นี่ผมเคาะดูไว้แล้วแหละเบื้องต้นนะครับพอนึกขึ้นได้นะครับผมก็เลยเอามาทำคลิปให้ดูนะครับทำคลิปให้ดูให้ชัดเจนเลยนะครับว่า หลายคนบอกว่า ลวดอลูมิเนียมเดินไฟดีกว่าใช่ครับบางทีลวดอลูมิเนียมอาจจะเดินไฟกระแสไฟดีกว่าแต่มันเหมาะอยู่กับการสายไฟเป็นสายไฟนำไฟ แต่อันนี้มันเป็นสนามแม่เหล็กอาจจะไม่เหมาะนะครับ ก็คือถามว่าการใช้มอเตอร์นะครับมันมีหลายสถานการณ์มากนะครับ คือบางทีไปติดตั้งโดนแดดโดนฝนบางทีใช้เสมอโหลดก็มีบางที ใช้อยู่แล้วลูกปืนแตกเนี่ยครับก็มีแต่บางตัวแล้วถ้าลูกปืนแตกแล้วติดอืดอย่างเงี้ย ก็มีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นทองแดงแท้นะครับก็คือมันก็ค่อนข้างจะแข็งกว่าเยอะนะครับน่าจะเป็น ติดได้งั้นเราจะ10 เท่า20 เท่าแล้วครับผมความรู้สึกของผมเองนะอันนี้ความคิดของผมเอง พี่ๆท่านใดมีความคิดเห็นต่างๆก็ได้นะครับผมก็ไม่ว่ากันแต่นี่ความรู้สึกที่ผมสัมผัสมาแล้วผมอยู่กับมอเตอร์มานะครับ มันก็ นับร่วมๆก็น่าจะ20 ปีได้แล้วครับอยู่กับมอเตอร์นะครับตั้งแต่อายุ13 14ครับ ก็ตอนนี้ก็จะร่วมๆ40แล้วครับ นี่นะครับ คือมอเตอร์ตัวนี้ลูกค้า ได้ทำ ไปนานมากแล้ว แล้วก็เอากลับมานะครับก็คืออาการ เสียงดังแล้วก็บางทีจังหวะสตาร์ทจะบางทีมันแกนเพลามันติดเลยครับนี่ครับ ก็น่าจะตากแดดตากฝนนะครับ เห็นไหมครับน้ำเข้าเห็นไหมครับ เนี่ยครับน้ำเข้า ตัวนี้มอเตอร์ตัวนี้พันไปแล้วนะครับน่าจะไม่ผมก็ ลูกพี่เก่าผมครับพัน เนี่ยนานมากแล้วครับ เนี่ยครับน้ำแช่เห็นไหมครับเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับแบบนี้แหละ ถ้าเป็นลวดอลูมิเนียมนะ ผมให้เลยทำ คือยังไงก็ต้องพันใหม่ถ้าพันใหม่บางทีก็ไม่คุ้ม ก็ซื้อตัวใหม่ ที่ห้อมไอซื้อตัวใหม่ที่เป็นทองแดงดีกว่าหรือว่าบางคนยอมรับราคาได้ก็ พันใหม่ครับ พันใหม่เป็นทองแดงใส่เข้าไปแทนนะครับแต่วันเนี้ยถ้ามันเกิดอย่างนี้จริงๆนะครับเนี่ยถามว่าตัวนี้ไหม้หรือยังตัวนี้ช็อตหรือยังผมวัดโอห์มนะครับไม่ช็อตนะครับวัดโอห์มไม่ช็อตแล้วผมก็ลองไฟเรียบร้อยนะครับไม่ช็อตนะครับใช้งานได้กินแอมป์ปกตินะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนลูกปืนนะครับแล้วก็จะเอาเนี่ยขดลวดเนี่ยไปล้างนะครับไปทำการล้าง ล้างให้สะอาดเลยแล้วก็อบนะครับ อบให้แห้ง อบให้แห้งแล้วก็อาบน้ำยาวานิชเคลือบเข้าไปสักทีหนึ่ง แล้วก็อบให้แห้งนะครับรับรองก็ใช้งานอีกยาวนะครับ ใช้งานอีกยาวนี่แหละครับคือเป็นเหตุผลที่ผมบอกว่าทองแดงยังไงก็ทนกว่าลวดอลูมิเนียมนะครับอย่างนี้นะครับอาการนี้นะถ้าเป็นมีเนียมนะเรียบร้อยนะครับคือต้องขึ้นขี้เกลือเป็นจุดปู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 ดไปแล้วนะครับเพราะอลูมิเนียมกับกาน้ำกับกรดพวกนี้ก็คือเป็นชอบขึ้นขี้เกลือนะครับ คือเลี่ยงไม่ได้นะครับคือบางคน ไม่งั้นเวลาฝังท่อใต้ดินนะครับ คือเวลาไฟฟ้านะครับเขา บังคับเวลาไฟเดินไฟ จากหม้อมิเตอร์เข้าบ้านนะครับบางบ้านเขาฝังดินนะครับ เขาไม่ให้เอาสายมีเนียมลอดในท่อนะครับ คือเขาไม่ให้เอามีเนียมสายลอดในท่อใต้ดินนะครับเพราะอะไรนะครับคือ มันก็เกิดการความชื้นหรือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น มีเนียมมันช็อตได้อะไรได้เงี้ยครับเป็นมีเนียมมันจะขึ้นขี้เกลืออย่างเงี้ย ถ้าเป็นทองแดงไม่มีผลนะครับทองแดงเคลือบ2ชั้น3ชั้นมียางหนามีเรียก เคลือบยางเปลือกครับ อยู่ใต้ดินสำหรับสายใต้ดินเป็นทองแดงเลย มันก็จะทนแน่นอนนะครับ คือไฟฟ้าเขาไม่ให้เอาสายมีเนียมเลยนะครับ นะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันตัวนี้น้ำเข้าครับเนี่ยน้ำเข้าอาจไม่รู้ว่าเข้าทางหัวหลักหรือว่าเข้าทางตะเข็บนี้หรือว่าคือ ตัวนี้น่าจะตากแดดตากฝนแน่นอน น้ำเข้านะครับ ก็ คลิปนี้แหละ ผมก็ยังย้ำเสมอเอามาให้ดูกันเอาไว้เป็นแนวทางกันนะครับ ว่ายังไงซื้อปั๊มซื้อมอเตอร์นะครับ เน้นเลยนะครับให้เป็นลวดทองแดงเถอะครับผมย้ำครับให้เป็นลวดทองแดงแท้เถอะอย่าไปดูที่ราคาถูกเลยครับเพราะว่าบางทีเราใช้มา บางทีเข้าระบบมามันค่อนข้างจะเสียความรู้สึกเราครับปั๊มเพิ่งมาติดมาใหม่ๆเองพังอีกแล้วปั๊มเพิ่งติดมาใหม่ๆพังอีกแล้วเนี่ยครับคือคำพูดที่ผมได้ยินบ่อยที่สุดนะครับ คือพอบอกว่าช็อตปุ๊บก็ต้องซื้อใหม่ ซื้อใหม่อย่างเงี้ยครับก็ซื้อใหม่อยู่เรื่อยครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ ผมก็ขอฝากไว้เป็นแนวทางอีกหนึ่งคลิปนะครับนี่นะครับอันนี้นะครับ คือที่ทำคลิปเพราะว่าผมเห็นเนี่ยคือนานๆคือพอมาเจออย่างนี้ก็อยากจะให้เป็นแนวทางเลยเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเป็นลวดมีเนียมยังไงก็ช็อตยังไงก็พังแต่อันนี้เป็นทองแดงนะครับเรายังล้างยังทำความสะอาดยังแก้ไขยังใช้งานได้อีกยาวครับ โอเคเนาะ คลิปนี้ก็ผมก็อาจจะพูดเยอะไปนิดนึงแต่ว่าก็เพื่อเป็นประโยชน์นะครับแต่ทุกคนนะครับถ้าเป็นประโยชน์และมีความรู้และก็ได้ความรู้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับให้เป็นกำลังใจหน่อยนะครับว่ากดไลค์ กดติดตามมีทำคลิปแล้วมีคนชอบนะครับก็มีกำลังใจที่จะทำคลิปนะครับ โอเคงั้นคลิปนี้ช่างตั้มก็ไม่มีอะไรมากครับฝากไว้เป็นแนวทางนะครับก็ช่างตั้มลาไปก่อนครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ